สิไปไสครับ
ไปหาปลาครับ
โอ้
หาปลาครับ
ไป หาอยู่หากินคือเก่าครับ เด็กน้อย ไป ไปยามรอบครับผม ยามรอบ มาแล้วครับผม บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ ไปลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวครับผม ไป ยกขึ้นมา
ตรงนี้ก็หล่นมันมา
เออ เออ ยกขึ้นมา
ได้ พี่ ได้ ได้
มาพี่ดู
โอ้ย ตัว
เบิ่งดูจักโต
สองตัว หลายตัว
ไป นี่ครับผม
ลาครับ เอ้า
น่าจะได้อยู่ครับ ปลาตาย ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 กว่าตัวครับผม ไป ไปเทไป ไปเทไป
เนี่ย
เด็กน้อยยามเบ็ดต่อครับผม ถอนออกมาเลย ถอนออกมาเลย เออ เก็บเลย เก็บเลย แลงค่อยใส่ใหม่ โอเค มา ไปเก็บได้มีพุ่นนะ อันนี้ก็แม่น นี่นะครับผม หัดให้เด็กน้อยหาอยู่หากินครับ บ่ได้จักตัว เออ วางไว้ วางไว้ เออ เก็บ เก็บ เบิ่งดู ได้บ่ เออ เก็บ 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 มื้อแลงใส่ใหม่
เทใส่
เทเลย เทใส่นี่ ชึบ เอา เออ เขย่า เขย่า เออ หมดแล้ว โอเค ไป ได้หลายปะ
หลาย
โอ้ นะ ได้กิน เดี๋ยวกี้สู้กินเด้อ โอเค
นี่ขอก้ามตัวใหญ่
โอ้ ก้ามใหญ่ โอเค โอเค ไป ไป เอาเก็บไว้
อ่ะ เปิด
โอเค
เปิด
โอเคครับ โอเค โอเค
เปิดเลยนะ